สำหรับวันนี้มาทำนายฝันเกี่ยวกับโรงแรมกันนะคะว่าถ้าผู้ใดหลับฝันเห็นว่าตนได้ไปพักที่โรงแรมหรือเข้าไปหรือไปเที่ยวที่โรงแรมนั้นจะหมายความว่ายังไงเรามาฟังความหมายกันนะคะ แสดงว่าช่วงนี้ตัวผู้ฝันจะมีโชคมีลาภจากบุคคลที่มีลักษณะเป็นผิวสองสีและโชคลาภจะอยู่ทางทิศตะวันตกจะมีงานสังสรรค์กับญาติมิตรคุณมีเกณฑ์จะได้ท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจตามสมควร ส่วนทางด้านความรักนั้นคนที่คุณแอบชอบมักมีคนมารุมชอบมากมาย คราวนี้ถึงเวลาที่คุณต้องลงแข่งขันช่วงชิงเพื่อทำคะแนนช่วงนี้ดวงด้านความรักของคุณกำลังโดดเด่นระวังแฟนเก่าของคุณจะกลับมาขอคืนดีคุณรู้หรือเปล่าว่าช่วงนี้อาจจะมีคนแอบรักแอบชอบคุณอยู่ก็เป็นได้ ส่วนเรื่องด้านการงานการเงิน ก็จะเป็นช่วงที่คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะทำยังไงกับคนรอบข้างเพราะว่าจะเป็นที่ยอมรับในหมู่ผู้คนที่คุณทำงานด้วยแต่ต้องใช้สติให้ดีในงานงานนั้นมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ทำงานที่ไม่จำเจแบบเดิมๆอีกหรืออาจจะได้รับผิดชอบงานที่มีผลงานที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นต้องลงทุนลงแรงในงานงานนั้นอย่างมากถึงจะประสบความสำเร็จตามความสามารถที่คุณมีมากขึ้นในระยะเวลานี้ คนที่ทำธุรกิจอิสระอาจจะมีโอกาสก้าวหน้าเกี่ยวกับธุรกิจมากขึ้นและเห็นช่องทางที่เจริญเติบโตในธุรกิจนั้นนั่นเองส่วนเลขมงคลสำหรับความเห็นโรงแรมนี้ก็คือเลขหนึ่งเลขหกและเลขเก้านะคะขอให้ผู้คนที่ฝันเห็นแบบนี้จงมีโชคมีลาภตามสมควรตามบุญกุศลของตนเองขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ